สวัสดีครับ วันนี้ก็ให้มาดูอันนี้คือลำเก่า อันนี้คือลำใหม่ เพราะว่ามีแฟนคลับคนหนึ่งถามมาว่าคุณครูครับ ว่าทำลำขนาดเล็กมีไหม ก็เป็นแบบ3 มิลเหมือนกันเล็ก แต่ว่า มีถามอีกว่าแล้วต้องใช้แรงเท่ากันไหม คือถ้าเด็กมีแรงที่จะกวาลูกเทนนิส ไปได้ไกลเกิน10 เมตรเนี่ยก็กว้างไอ้2ลำนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็ออกแรงไม่ได้มากอะไร นอกจากว่าจะทำโค้งกว้างขึ้น มันก็จะออกแรง มากขึ้น อันนี้ถ้าเราทำโค้งกว้างมากขึ้น ออกแรงมากขึ้นแล้วแรงยกที่ตรงนี้ก็จะต้องมากขึ้น แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอทำแรงยกเกิน มากเกินไปแล้วความเร็วที่เรากว้างเนี่ยมันไม่ balance มันก็จะเป็นตัว S แล้วก็หนีไปไม่วนกลับมาเป็นตัว O อันนี้สิ่งหนึ่งที่ สองขนาดนี้แตกต่างกันก็คือ ที่แพนหางระดับครับ เห็นไหม แพนหางระดับอันนี้ผมใส่ไม้ที่ช่องเดียวกันครับ แต่แพน หางระดับอันนี้ผมใส่ไม้ ที่คนละช่อง เพื่อให้เห็นว่าอันนี้ผมล็อกตายตัวแล้วให้ไปทำกันเนี่ย เห็นไหม หนึ่งช่องหนึ่งช่องความห่างมันก็เลยชันแล้วมันก็จะกดอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือแรงเข้าศูนย์กลางอยู่ตลอดเวลา ขณะอันนี้ผมใช้วิธีรีด นอกจากรีดปีกใช้ปีกหน้าแล้วผมก็รีดที่แผนหางระดับข้างหลังให้มันยกขึ้นมา เพื่อลมมันผ่านตรงนี้มันจะมีแรงกดตรงนี้และนี่คือแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วว่า พอเรามีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางปุ๊บเราก็กว้างแล้วมันก็จะตีลังกาอย่างนี้ได้ ตอนนี้พอเราจะเอามาตีลังกาที่ในแนวนอนแบบเนี้ย เราก็จะแพ้แรงดึงดูดของโลกและปีกขวาเนี่ยมันจะตกลงกระแทกก่อน เราก็เลยต้องเพิ่มแรงดันที่ปีกขวาเนี่ยมากกว่าปีกซ้าย แต่ถ้ามากเกินไปมันก็เป็นตัว S แต่ถ้าพอดีมันก็จะเป็นตัว O อ่ะอันนี้เรามาดูกันเลยว่าทั้งสองแบบเป็นไง ก็เชียงรายก็เริ่มหนาวแล้ว มา เดี๋ยวผมจะ อธิบายเรื่อง ตอนตัดปีก ตัดลำตัววาดแบบให้ละเอียดกว่านี้อีก เพราะว่ามีคุณครูบางท่านบอกว่า ทักษะที่เด็กใช้เครื่องมือมันยังไม่ดี เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องทักษะการใช้กรรไกรหรือว่าคัตเตอร์ แล้วก็ไม้บรรทัด แล้วก็อธิบายว่าเพื่ออะไรเพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเด็กเนี่ยป.4 เนี่ยเขาบังคับ กล้ามเนื้อไม่ดีเนี่ยมันจะบาดมือหรือว่าเป็นอันตรายตอนเด็กที่ทำได้